ครับก็สวัสดี นักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวาดเขียนพื้นฐานหรือ Drawing นะครับระดับชั้นชน.1 นะครับ วันนี้ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเส้น นี่คือตัวอย่างของผลงานเส้นแล้วก็การฝึกการร่าง รูปร่างรูปทรง วงกลมและวงรีนะครับ วันนี้จะเป็นในเรื่องของการ ฝึกในเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแสงและเงานะครับ ก่อนอื่นนั้นครูขออนุญาต แนะนำก่อนนะครับว่า ความสำคัญของแสงและเงาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ข้อที่1เนี่ยทำให้เกิดมิติของภาพ ว่าไม่ว่าจะเป็น2มิติและ3มิตินะครับ อย่างเช่นภาพของหุ่นปูนปั้นเดวิดแบบนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของแสงเงานะครับ ตรงไหนที่ทิศทางแสงส่องมาก็จะเกิด เป็นพื้นที่ของแสง และตำแหน่งไหนที่อยู่ตรงทิศทางตรงข้ามกับแสงก็คือทิศทางของเงานะครับ หรือว่าพื้นที่ของเงานั่นเอง นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดระยะ ของภาพนะครับ ระหว่างตัวภาพ และตัวพื้นหลังหรือ background นะครับ ทำให้เกิดความกลมกลืนกันของภาพ แล้วก็ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างรูปทรง นะครับ รูปทรงและ พื้นหลังฉากหลังอะไรต่างๆนะครับ หัวใจหลักของการวาดภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วาดภาพประเภทงานใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนภาพเหมือน ภาพการ์ตูน หรือแม้กระทั่งภาพถ่าย สิ่งที่สำคัญ ต่อมาจากของการ ฝึกการลากเส้น ก็คือ เรื่องของแสงเงา Light and Shadow นั่นเองนะครับ แสงเงาเนี่ยเป็นตัวกำหนดค่าระดับน้ำหนักต่างๆของวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างหรือความเข้มของแสงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดแสง มันมีอยู่2ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับนักเรียนก็คือแสงที่มาจากธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แสงที่มาจากธรรมชาติคืออะไร คือ แสงที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามช่วงเวลาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงเย็นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ แหล่งกำเนิดแสงเช่นดวงอาทิตย์นะครับ ทั้งนี้ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะทางกายภาพของภูมิประเทศด้วยนะครับ อย่างเช่นบ้านเราเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่เมืองร้อนเนี่ยก็จะมีแสงที่มันจะค่อนข้างสว่างจัดนะครับ หรือประเทศที่มี อุณหภูมิเย็นนะครับ ก็อาจจะมีแสงแหล่งกำเนิดแสงที่มันน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ การหมุนรอบตัวเองของโลกด้วยนะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อมาครับแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นก็คือแสงที่ มนุษย์เราจัดขึ้นมานั่นเองนะครับ จัดแสงขึ้นมานะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับทิศทางของแหล่งกำเนิดแสง แสงที่มนุษย์จัดขึ้นเนี่ยก็คือมนุษย์เนี่ยเป็นผู้กำหนดนะครับ ว่าแสงจะให้มาทิศทางไหน แสงจะให้ตกกระทบแบบไหนนะครับ ก็อันนี้มนุษย์เราจะเป็นตัวกำหนดขึ้นมานั่นเองนะครับ ค่าของแสงแสงเงานะครับ แบ่งออกได้เป็นลักษณะต่างๆนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ บริเวณที่แสงสว่างสุด เดี๋ยวครูขออนุญาตยกตัวอย่างภาพ ผลงาน drawing สักหน่อยจะได้มองเข้าใจง่ายนะครับ ในเรื่องของการกำเนิดแสง นะครับ ถ้าสมมุติว่าในภาพนี้นะครับ บริเวณที่เกิด แสงสว่างสุดหรือที่เราเรียกว่าไฮไลท์ตามที่ดินสอชี้เลยนะครับตำแหน่งนี้ นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสงมากที่สุด มีความสว่างมากที่สุด กรณีที่เป็นวัตถุมันวาวนะครับ กรณีที่เป็นวัตถุมันวาว จะสะท้อนแสงที่เป็นแหล่งกำเนิดได้มากที่สุดและชัดเจนที่สุด เช่น ภาพนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่ดินสอชี้ อันนี้คือตำแหน่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ หรือแสงสว่างสุด ก็คือพื้นที่ที่ วัตถุเนี่ยอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดแสงมากที่สุดนั่นเอง นะครับ 2. บริเวณของแสง นะครับ อย่างเช่นกับที่ภาพเมื่อสักครู่ก่อน อันนี้ก็คือบริเวณที่เป็นแสงนะครับ บริเวณที่ถูกแสงก็จะมีความสว่างแต่รองลงมาจากแสงสว่างสุดนะครับรองลงมาจากแสงสว่างสุด จะไม่สว่างสุดเท่าไฮไลท์นะครับ อันนี้เราก็จะเรียกว่า light นั่นเองนะครับ ต่อมาบริเวณของเงานะครับ ตั้งแต่น้ำหนักตรงนี้ไปนะครับ ตั้งแต่น้ำหนักเทาๆอ่อนๆไปจนถึงน้ำหนักเข้มสุดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า บริเวณที่เป็นเงานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า shadow นั่นเอง เป็นบริเวณที่ ได้รับแสงน้อย หรือไม่ได้รับแสงเลยนะครับ จะอยู่ทิศทางตรงกันข้ามกับแสงสว่าง หรือแสงที่เป็นจุดกำเนิดของแสงเสมอนะครับ จะอยู่ทิศทางตรงกันข้ามกันเสมอ นะครับ ต่อมาบริเวณเงาเข้มสุดหรือ High Shadow นะครับ เป็นบริเวณที่ห่างจากจุดกำเนิดแสงมากที่สุด หรือถูกบดบังมากที่สุด จึงทำให้เกิด น้ำหนักเข้มสุด เช่นบริเวณตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือบริเวณที่เป็นน้ำหนักเข้มสุดของภาพ นะฮะ จะเห็นได้ชัดถ้าเราเปรียบเทียบกับ วัตถุที่เป็นประเภทวัตถุใสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็น High Shadow ก็คือพื้นที่ที่เป็น น้ำหนักเข้มสุดของภาพนั่นเอง นะครับ ต่อมา เงาตกทอดนะครับ เงาตกทอดหรือ crash shadow นะครับ ก็จะคือบริเวณช่วงนี้นะครับ ถ้านักเรียนลองสังเกตดูดีเนี่ย เงาตกทอดเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้วัตถุมันจะมีความเข้ม นะครับ จะเข้ม แล้วก็ห่างจากวัตถุออกไปไกลออกไปเรื่อยๆ การทอดตัวของน้ำหนักเงาก็จะค่อยๆอ่อนตัวตามลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับ วัตถุที่เป็นของใสดูบ้างนะครับ ของใสเนี่ย ก็จะมีเรื่องของแสงที่มันส่องผ่านทะลุออกมาด้วยนะครับ มีเนื้อหา อะไรต่างๆของวัตถุที่อยู่ภายในขวดเนี่ยสะท้อนออกมาด้วยนะครับ แต่ พื้นที่เงาที่อยู่ใกล้วัตถุเนี่ยก็จะเข้มเช่นกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆทอดตัว ยาวออกไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับทิศทางของแหล่งกำเนิดแสงด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาแสงสะท้อนนะครับ แสงสะท้อนจากวัตถุใกล้เคียงหรือ reflect นะครับ reflect light นะครับ ก็คือ สิ่งที่ เป็นแสงที่สะท้อนเข้าไปใกล้เคียง หรือสะท้อนกลับมาของวัตถุนะครับ เช่น ดินสอสีน้ำเงินใกล้กับวัตถุสีขาว ถ้าเราลองสังเกตดูเห็นไหมครับ จะมี แสงของวัตถุสีฟ้าตรงนี้นะครับ สะท้อนเข้าไปในตัววัตถุสีขาวแบบนี้ หรือถ้ามองเห็น ครับ มองเห็นภาพง่ายๆกว่านี้นิดนึง อย่างเช่นวัตถุสีส้ม เห็นไหมครับ ถ้าอยู่ใกล้วัตถุสีขาว ก็จะมีการสะท้อนกันของแสงเข้าไป หรือที่เราเรียกว่า reflect นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีของ แสงและเงาที่ เป็นหัวใจสำคัญในการเขียนภาพนะครับ เดี๋ยวต่อไปครูจะสาธิตวิธีการ ร่างการไล่แถบค่าระดับน้ำหนักแสงเงาหรือ value นะครับให้กับนักเรียนได้ดูนะครับว่าขั้นตอนของการปฏิบัติงานทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ